เบิ่งครับผมผลงานบ่าวโซนมื้อนี้ครับผมเห็ดเผิงแดงเห็ดละโงกครับผมเผิงเขาครับผมเผิงเลยพี่น้องแดงโกครับผม แดงโกดอกงามเลยพี่น้อง อืม ดอกงามครับครับผมแดงโก แดงขาลายครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งครับผม เอ้ยดอกงามๆเลยครับผม แดงขาลายครับผม ดอกงามๆเลย สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันในวันที่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผมมื้อนี้ก็บ่าวโซนก็สิเข้าป่าล่าเห็ดคือเก่าครับผมแต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าสิมานเห็ดหยังแหน่ครับผมอ่านกันไปตามลุ้นตามชมนำกันเด้อครับผมไม้พิกัดมื้อนี้ก็ป่าบ้านสะหอมตำบลไหคามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผมไปไปตามลุ้นตามชมนำกันครับผมว่าบ่าวโซนสิพ้อเห็ดหยังแหน่สู่พี่สู่น้องเมืองครับผม
มาพี่มาพี่มาพี่
เมืองเมืองพี่น้องคนพ้อหยังบัดนี้ โอ้ยพี่น้อง โอ้แดงโกพี่น้องคุณพ่อแดงโก เห็นครับผมพี่น้องแดงโกครับผม
อืม
แดงโกดอกงามแม่งครับผมเฮ้ยคักหลายครับผมผมเบิ่งเบิ่งไกลๆครับผมนี่เฮ้ยดอกงามแม่งครับผม
มาพี่มาพี่มาพี่
เห็ดแดงโกครับพี่น้อง มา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 พี่พี่น้องบ่ทันได้เปิดได้ครับผมนี่
อ
เพิ่นเพิ่นสิเปิดืให้เบิ่งนี่เอ้ยบ่แม่นกระโดงพี่น้อง
ม
ดอกงามแห้งครับผม แดงสีสันสดใสครับผมเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่เอ้ยงามครับครับผม มามาพวกท่านเบิดพี่น้อง นี่ครับผมมาเก็บเห็ดแดงกอน้ำกันครับมื้อนี้
โอ้ ยแดด
อ๋อดอกพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับผม เบิ่งไกลๆครับพี่น้อง นี่ครับผมอุ้ยดอกใหญ่ดอกงามครับผม มามามาพวกท่านเบิดได้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ผีมาตั้งผีเด้อครับผม นำบาวโซนมาครับผมบัดนี้ นี่ครับผม นี่ดอกนี้เพิ่นกำลังปูลูครับผม อุ้ย ดอกปูลูครับผมเอ้าหลุดเลยพี่น้อง บ่ได้เก็บเลยครับผมหลุดแล้วดอกงามๆเลยครับผมเอ้ยงามคักครับผมมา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  เก็บต่อไปครับผมพี่มันออกมาทางผีครับพ่อใหญ่แม่ นี่ครับผม เอ้ยดอกนี่ครับผมนี่ โอ้โหที่นี่มูหรือบอดอกพี่น้องนี่ดอกนี่ ดอกนี่ กำลังผุนขึ้นมาจากดินครับผม อืม งามเลยครับผม มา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 พี่ครับผม ดอกนี้ครับผมสีสันสดใสเลยครับผมนี่มีไงหมุนป่าหมุนดงมันน้ำบาวโซนครับผมเนี่ย อือเอาสองพี่น้องแล้วแต่ดอกเดียว มีสองครับผม ดอกงามเลยครับผมนี่
อืมดอกสีสวย จ้ะ
สีสวยสีแดงงามครับผมแดงกอครับผมอุ้ยดอกใหญ่ดอกโตครับผมเบิ่งนี่ครับผมใหญ่ไม่ใหญ่ ดอกหน่อยมันครับผม
รุดละ
เอาไปครับผม เอาไปเก็บกันต่อครับผมมา มาทางปีครับผมไปนี่อู้ ลำบากคักพ่อใหญ่ไม่ใหญ่เอ้ยหมุนปลาครับผม มา พี่ครับผม นี่ครับผม มานำมาครับผม นี่ครับผม ให้เปิดให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ให้เบิ่งก่อนเนี่ย เออหูนครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่
อุ้ยดอกนี่
นี่ครับผมเอ้า ดอกนี้ครับผมดอกงามๆเลย ครับผมเอา แดงกอครับผม แดงกอดอกงามๆครับผมบุ้ยดอกงามแห้งครับผม ดอกนี้ดอกใหญ่ครับบานนี่บานบึ้งๆเลยครับผม แดงกอครับผมอุ้ยดอกงามคักครับผม เบิ่งเบิ่งให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งเนี่ยคักๆนะครับผมปู่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยงามคักครับผมมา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 ครับผมตามบ่าวโซนหมุนป่าเข้าไปบานนี้ หมุนป่าเข้าไปน้ำกันครับผมโอ้
อืม
หมุนยากขนาดครับผม ป่ามันโคกแห้ง มันเป็นธรรมชาติครับผม เขาต้องหมุนครับผม บ่หมุนเท่ากับบ่ได้พี่น้อง เอา เก็บเก็บครับผมเก็บให้พี่ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาเบิ่ง เบิ่งครับผมอู้ ดอกงามคักครับผมแดงกอมื้อนี้ เมื่อวานก็มาครับผมแต่ว่าบ่เห็นครับผม เบิ่งครับผมไป เก็บกันต่อครับผมพี่ทั้งพี่ อู้ย
อืม
เบิ่งเลยครับผม ดอกงามคักครับผม แดงกอครับผมดอกงามๆเลยเฮ้ยงามคักครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่
อืม
มามามาครับผมไปหมุนกันต่อบัดนี้ หมุนมาทางไม้ครับผมบัดนี้หมุนมาทางผีครับผม เพิ่นออกย้ายย้ายกันครับผมเพิ่นบ่ได้ออกเป็นจุ่มเป็นกลุ่มครับผม ย้ายกันบ่ละดอกสองดอกพ่อใหญ่แม่ใหญ่ นี่ครับผมนี่ บ้านเพิ่นเบิ่งว่าแม่นกระโดงครับผม
อืม
คุณ ว่าแม่นกระโดงช่วยเขา ว่างามคือเก่าครับผม ดอกงามๆเลย มามามาครับผมมาตั้งผีบัดนี้ มาตั้งผีแห่งเป็นจุ่มเลยครับผมบัดนี้ นี่ครับผมอุ้ย นี่ มึงครับผมสิเปิดให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาเบิ่ง อืมครับผมแดงกอมึงตั้งผีครับผม สองดอกครับผม
อืม
สองดอกงามๆเลยครับผมผมบานพึ่งพึ่งแดงกอครับผม เอ้ย งามครับ
ยังมาทันเบิดเลยจ้ะทั้งที่
นี่ครับผม นี่ก็ดอกนึงครับผมบานพึ่งพึ่งเลยครับผมเอาเอาเอาเก็บให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งครับผม
อือดอกนี่
มีไงมีไงลุงปลาอามือนี้ก็เขาปลาลาเฮ็ดคือเก่าครับผมมื้อนี้ ลาบ่สู่เฮ็ดล่ะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ตำแดงกอก่อนครับผมมาปลาแดงกอ แดงกอดอกงามๆครับผม มามามาเก็บมากันพี่ครับผม อุ้ย แดงกอดอกงามๆครับผม
อืมดอกมันงามค่ะ
นี่ครับผม ดอกใหญ่ๆครับผม อุ้ย อุ้ยดอกงามครับครับผมไปไปพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ้านนี้ไปตามหลุ่นตามชมน้ำหลูกน้ำล้านเด้อครับผมว่าสิพออีกหรือบ่ครับผม เพิ่นเห็นหยังเนาะพี่น้องบ้านนี้ อ๋อพี่น้อง
เห็ดผึ้งแดงขาลายเป็นแถวไปเลยจ้า
แดงขาลาย แดงขาลายครับผมบนตัวแดงขาลายเป็นควักบับบับ อุ้ยดอกงามครับผม ไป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 
มาทั้งปีทั้งปีทั้งปี
เก็บครับผม แดงขาลายน้ำกันครับผมพ่อใหญ่แม่ใหญ่มือนี่อือ นี่ครับผม
อ๋อ งามเลยจ้ะ
แดงขาลายดอกงามเลยครับผม
มาทั้งปีอีก
ไปไปไปครับผม มามามาครับผม เก็บแดงขาลายน้ำกันเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่มึงครับผม อือ หัวน้ำเพิ่นแล้วครับผมแดงขาลายครับผม และเป็นถามผูกครับผมจุกพอ แดงขาลายก็ได้ดอกงามๆเลย
ทั้งปีทั้งปี
มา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 ครับผมเก็บน้ำกันครับผมมื้อนี้ แดงขาลายครับผม ดอกบานเลยล่ะพ่อใหญ่แม่ใหญ่นี่ แต่ว่าก็เอาคือเก่าครับผม
บ้านก็ยังหนุ่มอยู่จ้ะ
บานบ่ทันเฒ่าครับผม อืมงามๆเลย มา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 ครับพี่ครับผมบัดนี้ ครับผม ตัวนี้จะเป็นลูก ลูก ดอกน้อยครับผม แต่ว่าเอาคือเก่าครับดอกนี้แต่ว่าดอกหนึ่งจงไว้ครับผม มามามาพี่มาตั้งพี่ครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่บัดนี้ อืมนี่ครับผม แดงขาลายครับผม
อืม
งามเลยพี่น้อง งามหลายครับผม อืม
คือเป็นไง
ดอกงามเลยครับผม แดงขาลายมันกำลังพื้ครับผม อืม งามคักครับผม
ยังพันเบิดเด้อจ้ะ
มามา มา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 พี่มาทางพี่ครับผมพ่อใหญ่แม่ใหญ่ หมุนปลาหมุนดงมานำบาโซนด้วยครับผม นี่ครับผม อืม ดอกงามๆเลย ออกใหม่ครับผมแต่ว่าก็สิมีเจ้าของแน่เด้อครับผมหมูแดง
อ๋อหมดแดงก็หลายค่ะ
หมูแดงกระไรครับผม ขอเก็บครับผมเจ้าของเพิ่นสิมาเพาะ นี่ครับผมนี่ ดอกงามๆเลยแดงขาลายครับผม เก็บแดงขาลายนำกันครับผมไปเลยอือ สะอ่อนบ่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ นี่ครับผมนี่ ดอกลายครับผม มามามาครับผม ขามฟังมาเลยครับผม มีคนว่าเห็นทั้งผีครับผม มาโซนกับบ่เห็นน้ำเพิ่นดอก เพิ่นว่าขามฟังมาครับผม มามามา ย่างมาเรื่อยๆครับผม นี่ครับผม มาขอทั้งผีครับผมพี่ ขอทั้งนี้ครับผมนี่ อือ ดอกงามๆเลย ดอกงามๆเลยครับผม ครับผมพี่น้องดอกนี่ อุ้ยขาใหญ่ขนาดครับผม
เราสิเอาแต่ดอกนี้เด้อจ้ะ ตัวนี้จะเอาไว้จ้ะ
เก็บเลย ดอกมันงามอยู่เก็บเลยถอดขึ้นมาเลย
อืม
ถอดเลยเออ
โอ้
ดอกมันงามอยู่ดอกมันงามอยู่พ่อใหญ่
โอ้
เบิ่งครับผม
โอ้ดอกนี้เป็นลมเลย
ดอกนี่ครับผม ล่มแล้วครับผม อุ้ยแต่ว่าดอกใหญ่แห้งครับผม
โอ้หนาวขา
นี่ครับผมอุ้ย
ปาด กันมันคนนี่ก็อุ้ยเป็นตาแสบนะจ๊ะ
แสบแสบแสบครับผมแกงนี่ ดอกใหญ่ปานนี่ครับผมไปไปไปลุ่มมือชมกันต่อครับผมสิพออีกหรือบ่
พอแล้วจ้า ไข่เห็ดละโงกจ้าเพิ่นกำลังสิออกจากอัน
กำลังแตกครับผมไข่เห็ดละโงก
โอ้
โอ้ย
ยไข่ใหญ่คัก คันมันเป็นดอกใหญ่เอาคันมันเป็นอันนี้แล้วคือสิใหญ่ขนาดนั้น
ไป อืม
อืม
ดอกใหญ่ครับผม กำลังแตกครับผมพี่
กำลังสิแม่นจ้า
นี่ครับผม
อันนี้ยัง
ตัวนี้เป็นบัวทันอันนี้อยู่
โอ้
ดอกงามๆเลยครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ่ทันเบิดเด้อครับผมผีมาแต่ผม ไข่ครับผมมื้อนี้ พอแต่ไข่เพิ่นครับผม นี่ครับผม ไข่เห็ดละโงก พอทั้งไข่ทั้งดอกครับผม จักหน่อยก็สิพอดอกใหญ่ๆครับผม เอ้ยนี่ครับผมเหลือไข่หนึ่งครับผม นี่ครับผม
โอ้แม่นอยู่
พอพี่น้องหอนางพญาครับผม
<laughs>
นางพญานางพญาขายาวครับผม
เฮ็ดผึ้งสะอาดค่ะ
เพิ่งสาดครับผมอุ้ยเบิ่งครับผมขายาวขนาดครับผมผม
โอ้
เป็นศอกครับผมขาเพิ่น บ่ทันเบิดได้พี่ดอกพี่ครับออกมาหลายครับผมนางพญา
แล้วก็
อยู่ตะปุอยู่ครับผม
พอมองเอาดอกสองดอก
ยาวแห้งครับผม
อืม
ให้แม่นได้สิบดอกนี่แกงอิ่มครับผมแกงอิ่มเบิดเฮือนครับผมใหญ่ไม่ใหญ่
อืม
อุ้ยนางพญาครับผม บ่าวโซนเอิ้นเฮ็ดนางพญาครับผม
โอ้ย
นางพญางาสางคุณยาวขนาดครับผม
งาม
ไปไปไปลุ้นไปชมกันต่อครับผมสิพออีกหรือบ่ละโงกแดงดงครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ นี่ครับผมละโงกแดงดงครับผม
ดอกน้อย
เฮ็ดละโงกแดงดงครับผมนี่อื้อ
อืม
ตัวนี้ปลาแฝดเลยมันอยู่น้ำกันเลยครับผมเฮ็ดละโงกแดงดง
อืม
สีสีแดงแสดครับผมตัวนี้ เฮ็ดละโงกชนิดนี้ครับผม แกงแสบคือกันครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่
อืม
ออกในดงครับผม ครับผมสีดอกนึงครับผม ตัวนี้กำลังปุรุอยู่ครับผมอย่างนี้ดอกงามครับครับผม โอ้แดงดงครับผม ดอกงามๆเลยไปไปหลุมไปชมกันต่อสิพออีกหรือบ่ครับผม ผึ่งบดออกไหมครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่
ป๊าด
เบื้องขาครับผม อืม ตัวนี้อภิมือมาครับผมขาผม
อืม
เฮ้ยดอกงามๆเลยครับผมงามแฮง ที่ครับผม ออกไหมครับผมผึ่งบด ผึ่งบดออกไหมเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่
สิเอาแต่ดอกใหญ่มันนะจ๊ะ
ดอกงามๆเอาดอกใหญ่มันครับผมดอกหน่อยก็จงไว้ครับผมมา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 เก็บทั้งพี่ครับผมบัดนี้ ออกไหมครับผมผึ่งบดเพิ่นก็ ออกมาเรื่อยๆแล้วพี่น้องเฮ็ดก็ได้ มันครับผมดอกนี่ อืม บ่ฮู้ว่าสิเห็นหรือบ่ดอกพี่น้องเบิ่งเบิ่งนี่ครับผมเพิ่นออกมาเด้อพี่น้อง
จ้า
แต่ว่าเก็บเอาแต่ดอกใหญ่ครับผมนี่ ดอกนี้ครับผม เบิ่งเบิ่งเบิ่งดอกนี่ครับผม อีนี่
อืม
นี่ครับผมพี่
เอาแต่ดอกงามสุด
เอาแต่ดอกใหญ่เพิ่นครับผม นี่ครับผม ดอกนี้ครับผม
เอาตัวนี้กัน
เบิ่งครับผม ดอกใหญ่ๆเลย
อันนี้อันนี้ก็สิเอาแต่ดอกใหญ่
เอาแต่ดอกใหญ่ๆมันครับผม
โอ้มันเป็นเหงาเว้ยอันนี้
มามามาทางพี่ครับผมบาดนี้ เลาะ
ดอกมัน
เลาะมาทางพี่ครับผม มันตามบ่าวโซนมาครับผม มาทางพี่ เอ้ยเบิ่ง อันนี้ครับผมนี่บ่าวโซนเสียเบิ่งครับผม เอ้ยออกใหม่ครับผมกำลังเป็นหัวน้ำเลย
สิเอาเรื่องตัวตัวตัวนี้หนึ่ง
เอาแต่ดอกใหญ่ๆมันครับผม แต่ว่ามันก็ขึ้นมาเบิดแหละพี่น้องมันเป็นเงาครับผม เบิ่งครับผมนะ บ่เก็บกับบ่ได้ครับผมไปไปไปลุ้นไปชมกันต่อครับผมสิปล่อยอีกเบิ่งครับผมพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เฮ็ดเพิงเขาครับผม เพิงเขาดอกงามๆครับผม ดำปื้อๆครับผม มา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 ทางพี่ครับผม มาเก็บกันต่อครับผมมา เก็บเห็ดเพิงเขาน้ำบาวโซนครับมื้อนี้ ดอกงามๆเลยครับผมนี่อื้อ เพิงเขาครับผมดอกงามครับ ดอกดำๆครับผมกำลังออกเลยนี่มามาทางพี่ครับผมบัดนี้ ครับผม อืม เพิ่งเขาตัวนี้เพิ่นจากบ้านแล้วครับผม แต่ว่าก็เอาคือเก่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยเฮ้ย งามเลยครับผมมาตามบาวโซนมากครับผม หนึ่งดอกนี้ครับผม พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ออกแน่นี่เลยครับผม นี่ครับผม เพิ่งเขาครับผม สามใบเถาครับพี่น้อง เอาออกจังได้น้องบาทนี่เอาออกได้ครับผม ดอกที่บรุษ ดอกงามคือเก่าครับผมผมดอกงามๆครับผมเพิงเขาครับผมอื้อมามาเอาตามมาพี่ครับผมบาทนี่
อืม
ตามมาเรื่อยๆครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ นี่ ดอกนี้เพิ่นจากบานแล้วครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ แต่ว่าหมู่เพิ่นบ่บานดอก แต่ว่าเพิ่นบานแล้ว ดอกนี้ครับผม เพิ่นบานแล้วครับผมนี่ สองดอกครับผม
มีดอกหนึ่ง
อืม นี่นี่นี่เห็นบ่
อืม
มึงครับผมนี่ ดอกงามๆเลยครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่งเขาครับผมเอ้าล่มแล้วครับผม
มันสิคอยกระโหลก
<laughs> ขาเพิ่นจากอ่อนแน่ครับผมเฮ็ดชนิดนี้ มึงครับผมงามๆเลย เฮ็ดเพิ่งเขาครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่มามามาเก็บกันอีกครับผมนี่ มาหมุนเก็บครับผมในป่าพี่พี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป่าอาเอ้ย
หลบแหละ
ล่มแล้วครับผม ดอกดำๆครับผมพี่มาทั้งพี่
มันสิคอยกระโหลกเนาะ
อืม มันก็สิขาอ่อนแน่ครับผมขาเพิ่นหน่อยเห็ดผึ่งเขาชนิดนี้ครับผม
อืม อ๋อ
นี่ครับผมดอกดำๆจังซี่โอ้ยหล่มอีกแล้วครับผมมาแต่สูนหล่มปั๊บเลยครับผม
เป็นอิหยังมากินเพิ่นน่ะ
โอ้ยเอาคือเก่าละกินก็ได้ นี่ครับผมดอกงามๆครับผมเห็ดผึ่งเขาครับ ออกเลยเด้อครับผมดอกดำๆครับผมไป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 ดุนไปชมกันต่อครับผมไปสิพออีกหรือบ่ครับผมเห็ดผึ่งเขาเฮา
อืม
เบิ่งครับผมผลงานบ่าวโซนมื้อนี้ครับผม เห็ดผึ่งแดงเห็ดละโงกครับผมผึ่งเขาครับผมผึ่งบดครับผมผึ่งร่วมครับผมมื้อนี้ได้ผึ่งร่วมครับผม มาแหน่กระแตอันองค์นกครับผมมื้อนี้บ่าวโซนก็ขอฝากช่องบ่าวโซน Channel นะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวโซนในคลิปต่อไปมื้อนี้บ่าวโซนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ